ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรแห่งที่ราบสูงนะครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวศักดิ์ศรีได้ย่อกิจกรรมบางส่วนนะครับ ของศูนย์นะครับ การเรียนรู้นะครับที่เพิ่นไปประกวด จังหวัดอุบลไร่นาสวนผสมนะครับและได้อันดับหนึ่งมาเนาะครับพี่น้องเนาะ มาให้พี่น้องเบิ่งว่ากิจกรรมในสวนเพิ่นมีหยัง ซึ่งนี่เป็นกิจกรรมประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะครับพี่น้องเนาะก็ยังมีอีกหลายๆกิจกรรมเนาะครับที่ยังถ่ายมาบ่เบิด อ่าในศูนย์นี้มีการเลี้ยงสัตว์นะครับเลี้ยงสัตว์เลี้ยงไก่บ้านนะครับเป็นอาหารให้กับเจ้าของเลยครับพี่น้องบ่ได้เน้นเลี้ยงว่าสิเอาไปขายแต่ว่าก็หลายจนพอขายพุ่นได้ครับพี่น้อง ผลไม้รากไม้นะครับบ่ว่าบักกล้วยมีหลากหลายสายพันธุ์นะครับกล้วยพระเทพนะครับกล้วยเรียกเรียกว่ากล้วยราชินีนะครับพี่น้องเครือใหญ่ๆดกๆต้นเตี้ยๆนะครับพี่น้อง กล้วยน้ำว้าปากช่องห้าศูนย์ครับพี่น้อง กล้วยมะลิอ่อง กล้วยน้ำว้าพื้นบ้านเนาะครับพี่น้อง สวนที่ผสมผสานไปด้วยนะครับดอกไม้นานาพันธุ์แต่ว่าขายได้เบิดทุกสิ่งทุกอย่างได้ครับพี่น้อง ปูปลาหน้าน้ำประมงก็ถึงมีตั้งแต่ปลาปึงนะครับปลาตะเพียนปลานิ่นซึ่งสามารถขยายพันธุ์เองได้สำหรับปลาตะเพียนกับปลานิ่นเนาะครับเนาะ นี่ก็เป็นวิถีชีวิตนะครับจังไดเพิ่นจังประกวดได้อันดับที่หนึ่งของจังหวัดอุบลราชธานีเนาะครับการผสมผสานของเพิ่นเนี่ย เน้นความขยันนะครับ แล้วก็ปรับเปลี่ยน ปรับเปลี่ยนจากวิถีเดิมๆที่เฮาเฮ็ดนานะครับพี่น้องเนาะ นี่ครับก็เป็นการไต่ ไต่ไฟนะครับให้อาหารปลาเนาะครับเนาะใส่โซลาร์เซลล์เนาะครับพี่น้อง หลายๆสิ่งหลายๆอย่างครับพี่น้องที่เฮ็ดอยู่ในศูนย์นี่นะครับบ่ว่าสิเป็นข่าแดงนะครับขุดข่าแดงเกษตรใหญ่ขาย มีเงินอย่างเดียวเฮ็ดบ่ได้ครับพี่น้องต้องมีความขยัน สิเรียนบอกพี่น้องตรงๆหลายคนเห็นพื้นที่ที่กว้างใหญ่ไพศาลอยู่ในขณะนี้นะครับก็สิบอกว่ามีเงิน นะครับ มีเงินอย่างเดียวมันเฮ็ดบ่ได้เด้พี่น้องถ้าบ่มีความขยัน คุณแม่มาลัยศรีแสดนะครับพี่น้องตื่นตั้งแต่ โอ้ตีสองตีสามครับขึ้นมาเก็บผักขึ้นมาเฮ็ดเวียกนะครับนอนสามทุ่มสี่ทุ่มนะครับ ก็อาจสิบ่ทุกมื้อ แต่ว่าหลักๆแล้วแม่เฮ็ดนะครับแล้วก็พยายามเก็บสะสม นะครับ สะสม ความรู้นะครับ เลี้ยงไก่เลี้ยงไก่งวงเก็บมาทีละโตสองโตผสมผสานครับรายได้มาจากไสบัดนี้รายวัน มาจากสิ่งที่เฮาเห็นนี่แหละครับพี่น้องก็มีบักเขือมีบักฮวง พืชผักต่างๆนะครับส่งตลาดสด มันหน่อยก็ส่งตลาดเทศบาลอ่างศิลามันหลาย ก็ส่งเทศบาล พิบูลมังสาหารซึ่งเป็นตลาดใหญ่เนาะครับเนาะ โซนนี้ก็สิปลูกอินทผลัมนะครับแล้วก็ช่วงนี้ ปลูกดอกทานตะวันนะครับขนาดดอกใหญ่ยี่สิบห้าเซนติเมตรนะครับพี่น้อง บ่าวศักดิ์ศรีเขาไปถ่ายมาก็ มีความสุขกับการถ่ายในสวนนี้นะครับ เพราะกิจกรรมที่หลากหลายบ่ได้เกิดจากการเอาเงินสร้างอย่างเดียว เกิดจากความขยันมีคน support ก็คือมีพ่อมีแม่มีลูกมีลูกเขยแค่สี่คนนี่แล่นส่วนเอากัน การเกษตรบ่แม่นว่าการจ้างงานคนมาเฮ็ดผมก็เพิ่งมาเห็นการเกษตรแปลงใหญ่ที่เป็นไร่นาสวนผสม ที่ได้จังหวัดอันดับหนึ่งของจังหวัด นะครับเกิดจากความร่วมไม้ร่วมมือนะครับบ่แม่นเอาคนมาสร้างเพื่อสร้างภาพ ศูนย์นี้คือศูนย์ยั่งยืน ศูนย์ที่เกิดจากความขยันและก็ เบิ่งแนวทางของการตลาดนะครับปลูกพืชอนาคตไว้เพื่อสิให้อนาคตมันเลี้ยงเฮายามเฮาแก่เฮาเฒ่า เนาะครับ แล้วก็ปลูกพืชระยะสั้น บางสิ่งเน้นไปที่ความสวยงามเพื่อสิให้เจ้าของมีความสุขเวลาย่างเข้าศูนย์ และก็ให้เฮากินได้พร้อมครับพี่น้องคือจังซุ่มนี่ แม่เพิ่นเฮ็ดเพื่อความสุขของเพิ่นได้ครับ เพิ่นมักเพิ่นชอบโดยส่วนตัวแต่ว่าผลผลิตที่อยู่ในซุ้มนี่นะครับ เฮากินได้เบิดซุอย่างครับพี่น้อง หลากหลายอีหลีครับพี่น้องในศูนย์นี่อยู่บนอ่างศิลาเฮาเด้อครับ อ่างศิลาอำเภอพิบูลจังหวัดอุบล นะครับแล้วก็แม่เป็นสายอนุรักษ์ครับอนุรักษ์พันธุ์บวบโบราณบวบใหญ่ บ่เห็นได้ง่ายๆได้ครับลูกแล้วเป็นโลโลสองโลก็มีครับพี่น้อง นึกว่าบักโตนครับพี่น้องมาเห็นตอนที่แรกเนาะ แล้วก็มีหลากหลายบักบวบ ที่ปลูกไว้นะครับนำทางเดิน ส่วนมากแม่บ่ได้เน้นโชว์หรอกครับแม่เน้นเก็บไปขายครับพี่น้องแต่ว่าความสุขที่แม่ได้เห็นมันห้อยอยู่ ในระยะหนึ่งแม่ก็พร้อมสิบ่เสียดาย เก็บไปขาย เก็บไปให้สร้างรายได้ให้กับเจ้าของนะครับเนาะ มีแม่ค้าเขามารับถึงทีนะครับ ส่วนหนึ่งก็แบ่งปันอ้ายบางแบ่งปันน้องนะครับผู้ที่มาเบิ่งศูนย์นะครับ ไปกินนำเนาะครับเนาะ คือจังบ่าวศักดิ์ศรีเข้าไปจังซี่เนาะตอนนี้บ่มีพื้นที่ปลูกก็เลยบ่ทันได้ขอแบ่งปันจากแม่เพิ่นเนาะบางอย่างเพิ่นก็ขายคือกันครับขายส่งทางออนไลน์ขายส่งอยู่กับบ้านนะครับผู้ใดต้องการไปขยายพันธุ์ราคานี่ถูกกว่านะครับ ถูกกว่าอยู่หม้องอื่น พอเฮาไปซื้อเฮาได้ของสดที่ สะอาดนะครับใหม่ๆจากสวนเนาะครับพี่น้องเนาะสิ่งที่เฮาสิได้อีกอย่างหนึ่งก็คือเฮาได้เซลฟี่ได้พี่น้องได้ถ่ายรูปครับ ได้ถ่ายรูปโชว์ผู้นั้นโชว์ผู้นี้ นี่คือความสุขอีกอย่างหนึ่งของคนในยุคสมัยใหม่ มีกิน มีอยู่ มีใช้ มีพอเพียง พอเพียงแต่ละคนบ่คือกันบ่าวศักดิ์ศรีสิเว้าความพอเพียง พอเพียงสำหรับบ่าวศักดิ์ศรีนี่คือ บ่าวศักดิ์ศรีมีรถคันหนึ่ง มีรถคันหนึ่งที่ต้องผ่อนนะครับ มีที่นาที่ต้องผ่อน แล้วก็มีเงินธกสที่ต้องผ่อน พอเพียงของบ่าวศักดิ์ศรีจึงต้องหาเงินให้ได้หลายกว่าคนที่พอเพียงส่ำใดส่ำหนึ่งที่บ่มีหนี้เนาะครับเนาะ มีหนี้ก็ย้อนอยากได้นี่ล่ะครับพี่น้องจึงได้ไปกู้หนี้ยืมสินเพิ่นมาเฮ็ดธกส เบิ่งติล่ะครับความงาม บ่าวศักดิ์ศรีนี่อยากถ่ายทอดให้พี่น้องเบิ่งหลายๆครับ แต่ว่าก็บ่มี บ่มีความสามารถบางอย่างที่สิเฮ็ดให้อ้ายน้องเข้าใจได้ถึงวิถีความพอเพียง ว่าพอเพียงบ่แม่นบ่มีกิน แต่พอเพียงคือพอส่ำใด ครอบครัวขนาดผมที่ต้องมีลูกมีเต้า พอเพียงจะต้องเฮ็ดส่ำใดจั่งสิพอเพียง ถ้ามันบ่พอเพียงมันก็เป็นทุกข์ได้ล่ะครับมื้อหนึ่ง นี่ครับคือสินค้าไฮไลท์ที่แม่ปลูกทั่วทุกหน้า ทุกคันแท้ ในแปลงนาครับ บักเขือครับพี่น้อง ปีนี้เป็นปีโชคดีของแม่มาลัยนะครับ บักเขือขายได้โลละ สามสิบถึงสี่สิบบาท ก็เลยเป็นสิ่งที่เฮ็ดให้แม่มาลัยสามารถต่อยอดได้อย่างต่อเนื่องเนาะครับเนาะ นี่ครับ ผักนางอ่างหญ้ามักอีดีครับ มีหลากหลาย มีพื้นที่ว่างหม้องใดแม่ก็ไปเสียบใส่ มีแมงกินพร้อมเด้ครับ นี่เห็นบ่ มีห้อยแมงเจาะ แมงบ่งนั่นล่ะครับพี่น้อง บักโต้นครับพี่น้อง ก็หายไปจากครอบครัวของชาวอีสานเฮาไปโดนเติบ มีบางครอบครัวที่ยังปลูกอยู่ นี่ก็เป็นพืชแห่งอนาคตปลูกไว้นะครับ เพื่อเหือแห้งเฮาเบิด บักส้มโอ บักม่วง บักหมากครับ ทุกๆอย่างในนี่นั่น มันบ่ได้หมายความว่าเฮาเฮ็ดผักชีโรยหน้าเด้ครับ ผม ผมชื่นชมคุณแม่มาลัยแฮงนะครับ เพิ่นบ่ได้เฮ็ดเป็นแบบผักชีโรยหน้า เพิ่นเฮ็ดเพื่ออนาคตของเพิ่นจริงๆ แล้วเพิ่นขยัน เพิ่นเลิกจากงานของเพิ่นมาเนาะครับเนาะ เปลี่ยนชุดแล่นใส่งานโลดเนาะครับ หาหญ้าให้งัว เปิดน้ำไว้ ไปเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้ เฮ็ดบ่หยุดนะครับพี่น้อง คนขยัน รางวัลคนขยันที่ดีที่สุด ตอนนี้ก็คือครอบครัวครับที่มีความสุข แล้วก็ อ่า หลายๆอย่างเนาะครับ ที่บ่าวศักดิ์ศรีอยากสิเว้าให้พ่อแม่พี่น้องฟัง ก็คือบ่แม่นเงินอย่างเดียวนั่นล่ะ เราต้องมีความขยันนำครับ เงินอย่างเดียวบ่สามารถที่สร้างรายได้ให้กับครอบครัวอย่างยั่งยืนได้ แต่ว่าบ่มีเงินก็เฮ็ดบ่ได้นะครับพี่น้อง ฝากพี่น้องไว้นะครับ ให้เบิ่งภาพสวยๆบรรยากาศงามๆนะครับ ของศูนย์การเรียนรู้แม่มาลัย ศรีแสด บ้านโพนะครับ ตำบลอ่างศิลา อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี ฝากสวนของแม่งามๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ เอฟ ซี ให้เด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สมมาภาควรครับพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ตามรอยพอ สวัสดีครับ